เป็นที่โซอะ มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วแป๊บนึงนะ
แอบเออมา
คือมาเหรอ
ยังไง
ฝากน้องไม่มีก่อน
นี่มันวันนี้
ไหน ตัวไหน
ตรงนี้ ไปไหนครับ
ไปเอาเสื้อ
หาจู รู้ได้ไงอ่ะ เคยอายมีของอะไรบ้าง เล่าสิ ไป มีของอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับ นี่ไงเขาบอกเขาเคยไปพาจูเนี่ย
โอ้ โอ้
พี่
เข้าห้องนอนดีกว่า
แกว่ามันก็ด้วยหรอกป่ะแบบแบบมันก็พังอ่ะบ้าบอเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่บอกผมขี้เหม็นทุกคน พี่ว่าผมขี้เหม็นไหนดมดิ ขี้เหม็นจริงด้วย พี่ทำได้แบบอู้ที่พี่ฉี่เยอะเธอยังไม่ว่าแล้วคำผมขี้เหม็นแค่นี้ทำไมหน้าแบบเหย่เก่เกินไปปะเนี่ย
ไม่ลืมแล้วนะคะ ไม่ลืมค่ะ
ก็มันมาต่างประเทศมันท้องบู่มันไม่ได้กินโซลิดอะ
เป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะ
มีไดโน
ไอ้ตัวซิวตั้งแต่กลับมาอาบน้ำลงมือไม่แต่ก็
ฮะ พี่ทำไมอะหู หูเงี้ยเกินไปป่ะใจมันร้ายเกินป่ะ คือเราเพิ่งแต่งงานกันมันใจมันร้ายเกินป่ะ คือใจร้ายเกินอะทำหน้าตาแบบนั้นอะ พี่ขี้ไม่กดบุ๋มก็ไม่ว่าอะไรเนี่ยแต่ คือบุ๋มจะบ่นเลยเนี่ยแม่หูหูเนี่ย เกินไป
แล้วทำเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ไหม แม่ถือนี่ไม่ไหวอ่ะ
พี่ทำหน้ายังไง
แม่คิดว่า
เมื่อกี้พี่ทำหน้า พี่ขี้ไม่กดบุ๋มยังไม่ว่าอะไรนะ
ไม่แต่เมื่อกี้มันกลิ่นแรงมาก
ไม่ดีเลย
มาแล้วเขาเอากระเป๋าแล้ว
จะสงสารสงสารใครล่ะเอาลองตัดสินใจดู
นี่ดีนะเด็กนะเจอเรื่องว่ายน้ำไม่ตัวเราต้องฝากฝัง
เวอร์ไปเข้าไปดมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
แล้วแม่ลงมือเหมือนที่ไหน
พีทอ่านเลยคอมเมนต์อะ
อะไรเหรอ
พีทใจร้ายกับบุ๋มเกินละ
อะไรเหรอ
ไม่กดก็มีจริงพีขี้ไม่กดไม่เป็นไรเลยบุ๋มแค่อึเหม็นแค่นี้อ่ะมันมามันไม่ค่อยได้ขี้
อ่ะคอมเมนต์คืออะไรอ่ะ
ขี้พีท หอมไงเขาบอก
ไม่ใช่เราต้องทิ้งช่วงระยะเวลาเราเข้าไปเร็วไป
แล้วบอกแล้วว่าอย่าเข้า
I
อ้าวลืมไปนี้เปล่า
ไม่ลืมครับ
electric dryer because it damaged. Okay, it broken. Oh, damage. I throw away. Okay. อร่อย ลูกเข้ามาอยากให้เราเลยทำได้ไหม
โอลิฟยังซื้ออะไรดีหรอ ลิปอันนี้ไง เบอร์หก
มาล็อกกุญแจให้แม่ยัง ล็อกให้แม่แล้ว
ไม่ว่าไม่ครับ
ของพี่นี่ล็อกไม่ได้เลยนะ โอ้โหมาไหน อีกใบเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ในใจ
ยังไม่ได้ไปคาเฟ่เลย เราไปแวะคาเฟ่นิดนึงนะ ปาไปดูยัง
ยังเลย
ไป
Oh, it be careful. Happy Dara is your gift. I will give for the driver. In the wine champagne.
อยู่นานๆเดี๋ยวก็ชินเองค่ะ
อะไรเหรอ
เขาบอก เลิกแล้วเธอเรื่องเนี้ย
อะไรยังยังไม่เลิกเรื่องห้องน้ำไม่ว่าเลยสักคำ
ไม่รู้ไป ไปอย่าบ่น
ฉันเดินเข้าไปแล้วแบบ
ทำได้ไง
Did you carry all your belongings?
Yeah.
No. ไม่ Nothing นะ พี่ไม่ลืม
Nothing left.
Yes, thank you.
เสื้อแล้วนะ วันนี้ค่อยแต่งขาวเกาหลีหน่อยเจ๊ผม
<laughs> เก็บสร้อยแล้วค่ะ